สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะโฟกัสจะมาแกล้งเป้ยกันนะคะ หลังจากวันนั้นนะคะ ที่เป้ยอ่ะแกล้งโฟกัสเอาน้ำปลามาใส่ในโคกนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะคะ ยังไม่ตื่นโฟกัสจะเอายาสีฟันนะคะไปใส่ในมือเป้ยนะคะ แล้วก็หาอะไรไปจี้แล้วก็ให้โปะหน้าเลยนะคะโอเคไปกันเลย โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็เข้าห้องเป้ยมาแล้วนะคะมืดตึด เลยโอเค โอเค โอเคตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เฮ้ยกลด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่มือเขา เฮ้ยอย่าตื่นนะเว้ย อย่าตื่นนะมึง ตื่นก็สวยแน่เลย เราจะใช้ผมบาร์บี้ในการแยะนะคะ โหโคตรรกอะ เฮ้ยน้องจะแย่ยังไงเนี่ยมันปิดจมูกอะ นี่
โอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ย
ขอดูหน้าเลยค่ะ สะใจ ตื่นโคตรเร็วอ่ะ
ดูแกล้งไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เล่นอะไรเนี่ยโอ้
ยากับยาสีฟันกับน้ำปลา แล้วที่น้ำปลา
ยแต่นี่มันแสบไปหมดเลยอะ เฮ้ย เจ็บ
ไหนเปิดประตูดิ
อะไรอะ
เปิดประตูดิ
และอัดคลิปทำไมเนี่ย ไปไกลๆ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ